สวัสดีครับวันนี้โกดัง ไอที จะมารีวิวนะครับการตั้งค่าต่างๆของตัวกล้อง F หนึ่งเก้าแปด กันนะครับ หลักๆนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ Memory Card นะครับขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับ เวลาเราใช้เมมของเก่านะครับที่ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ ให้นำเมมนะครับ เอาไป format ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับให้ไม่มีโฟลเดอร์อะไรอยู่ในเมมนะครับแล้วค่อยเอามาใส่ในตัวเครื่องนะครับผม สังเกตถ้าตัวเครื่องอ่านเมมเนี่ยเวลาก็จะอยู่ด้านขวาบนอย่างนี้นะครับ เวลาเราอัดมันก็จะเดินเวลาก็จะเดินนะครับผม เนี่ยครับแบบนี้ ต่อมานะครับคือการตั้งเวลานะครับผมวิธีการก็คือกดเมนูนะครับหนึ่งครั้งจากนั้นกดปุ่มโหมดหนึ่งทีนะครับ เลื่อนลงมานะครับหาคำว่าวันแอนเวลา จากนั้นกดปุ่มนี้ครับอัดหนึ่งทีนะครับ เดือนนะครับก็ตั้งไปครับเดือนเท่าไหร่ จะเลื่อนจากเดือนไปเป็นวันนะครับกดโหมดหนึ่งที วันก็ตั้งครับขึ้นลงแล้วแต่เรานะครับ โหมดอีกทีหนึ่งนะครับเป็นปีนะครับ ตั้งไปเวลา กี่นาฬิกานะครับกี่นาที อพอเราตั้งเสร็จนะครับให้กดปุ่ม อัดหนึ่งทีครับ เท่านี้ครับตัวกล้องก็จะทำการเซตเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเวลาก็จะถูกเซตเรียบร้อยแบบนี้